สบายดีพี่น้องมันนี่ก็สดมาเลี้ยวภาพธรรมศาสตร์คลิปวิดีโอดำหน้ามันนี่ก็ได้ดำหน้าอีกได้เป็นมื่อที่ซัดแล้วว่างมาเมื่อกี้ก็คือกำเร็จสิพี่วิวภาพให้เพื่อนๆพี่น้องห้าข้อเดชรถไค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อตอนนี้ก็กำลังลง เฮ็ดหน้าเนาะบุ๊ในการน้ำหน้ากันเริ่มบริมเวลาเขาห้านเพื่อนเพื่อนอยู่ทางยูทูบเข้าเดี๋ยวว่าพี่เนาะเาคือสิตข่าใจได้อย่าไปาอย่าขิมกันนะกด <c oughs> ไลค์กดแชร์กดติดตามพันแปปีนี่ก็ได้เฮ็ดหน้าปีก่ะถือว่าผ่าส์คนดีการเฮ็ดหน้าก็ได้ไปตามระดูการเนาะธรรมศาสตร์ยุธงไฮทงหน้า เสร็จแล้วคาเองก็คือวันนาริสัแนวนะจะได้มารีวิววิดีโอเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้ติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจในเด้อพี่น้องนะครับดิเมื่อนี่คนกันไลแน่ลูกเป็นบ่ได้ไปเบียรไปการนะเป็นวันเช้าที่เขาได้ออกมาสวยกับฟังว่าคือสิแล้วมือนนี้ พอใจน้ำขอแม่พี่น้องเด้อบอกไข่ปลาให้ทิพนัยเป็นกำลังใจให้ในกดหลค์กดแชก์กดติดตามสาววันนริสแนลกำลังใจกันมาเด้อพี่น้องเ้ยกุ่นแบกกันนี้ลงมากินใหญ่กินยูถูกแลนเดียเขามาสวยดำน้ามานเนก่ะ ยังว่าคือสิเหล่าในหน้าก็ยังโบราณยังประมาณเจ็ดไทยนำพลมันโบพ่อฮักก็ได้ถูาลงมาอยู่เชิงไทยมาใส่ขาดว่าสิเหตุหแห่งเหล่านี่ได้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้นี่ได้พี่น้องเอ้ยโคตรหลายโคตรแทบโคตรติดตามได้ขอให้ป้าบวัวให้จิ่มกันได้มีนี่ได้ก็ให้กำลังใจเสริมกันละกันนะั่นแหละแล้วหน้าเลยก็ จะได้เขาเป็นสวยเพื่อนเพืือนเขาบ้านเลยค่ะกดติดตามกด